ครับผมพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องนี่ก็เป็นรถขนมันคันที่ 2ครับคันแรกไปแล้วประมาณ400กิโลครับผมได้เงิน 1,400ครับตอนนี้คันที่ 2กำลังสิเข้ามาอีกครับ15กระสอบครับผม
ไปค่ะ
ข้างละ15กระสอบครับยังเหลือครับในป่าอ้อยครับผม เดี๋ยวตามมาเบิ่งครับว่าสิหัวใหญ่ส่ำใดครับพี่น้อง
พูดนะคะโอ้
นี่ครับ รุ่นหัวมัน ยกกระบอกขึ้นตัวนั้น
คันแรกได้เงิน1,422 บาทเนาะค่ะพี่น้อง ไป15กระสอบ คาดการณ์ว่าน่าจะได้เหลืออีกอยู่ประมาณ
น้องเปาอย่านะลูกไปนั่งตรงนู้นเดี๋ยวตาขับรถ
2 รถเนี่ยแหละค่ะ อีก 2รถไม่ว่าน่าจะได้อยู่พุ่นน่ะมีแต่เหงาใหญ่ๆเด้นะคะพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะทั้งพุ่นน่ะแม่นเบิดพุ่นน่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ เพราะว่า มันเมื่อยแล้วเอา2เที่ยวพอค่ะมื้อนี้30สอบพอ ปลูกก็ปลูกใส่ อันให้อ้อยบ่แม่นปลูกดอกมันขึ้นเอง <laughs> บ่สับออกพี่น้องพุ่นน่ะสะออนทัก ได้เงินหลายพันอยู่ พุ่นน่ะโอ้ ยกก็สิบ่ขึ้นค่ะ
โอ้ เป็นหยังวะ
ดาวฮอดเสียมไม้พุ่นเด้พี่น้อง ดาวเสียมไม้2ดวง
ปลามันแกมปลาอ้อยครับ
พืชผสมผสาน <laughs> ผสมผสานขนาด
ต้องยกให้ถึงวิธีแต่มันปวดหลัง เอ็ดหลังแข็ง
อันนี้ก็อีกเงาหนึงยังพอได้กลนอยู่ค่ะเนี่ย เมื่อยก่อน มื้อนี้เอาสองรถพอว่าซั่น มื้ออื่นเช้ามาอีกค่ะ พุ่นน่ะ
เยอะมาก จ้า หลังจากที่เขา กู้มันเสร็จครับเขาก็จะมาเก็บพวกเศษมันนี่เอาออกไปทิ้งออกจากให้ครับปีหน้าสิบ่ให้มีมันครับ ปีหน้า เพราะ อ้อยตรงนี้เป็นหยังคือเผาก็ จำเป็นต้องเผาครับเพราะว่าสิไถใหม่ครับผมปลูกลงใหม่ครับปกติก็บ่เผาหรอกครับถ้าบ่ปลูกใหม่ครับผม ปาด <laughs> อันนี้พ่อ จับดูทรงแล้วพ่อจะยกไม่ขึ้น <laughs> ว้าย
โอ้
ย
มีตั้งแต่สอบใหญ่ๆ
เอาแล้วสอบที่ดีด้วยนะ <laughs> ต้องยกให้ถูกวิธีเพราะสันมันจะปวดหลัง จ๋า หนักมากเลยลูก
คักแน่ พูดนะคะหลายอีกสอบหรือพูดนะ
น่าจะได้อีก2รถ
น้องก็ว่าน่าจะได้อีก2รถอ่ะ
เพราะว่าแถวนี้ยังไม่ทันได้เอาอยู่แม่นเบิด ซุบลบซิบรีบนี่แม่นมันเบิด
พูดน่ะอยู่ทั้งพุ่นกับแม่นพุ่นน่ะต่อต่ำๆนั่นกับแม่นคือเก่า ไปเบิ่งเราก็เหงาใหญ่คือกัน คนน้อยเลิกเรียนแล้วก็มาเล่นน้ำพ่อน้ำแม่ค่ะพี่น้อง แดดร้อนๆก็เฮ็ดโฮมให้เอา
นี่รักมาเบิ่งนี่
พุ่นน่ะ ขนาด
คือมันแต่ละหัวครับ
พุ่นน่ะอ๋อพี่น้อง มันปีนะคะมันขวบปี
บ่ได้ขึ้นง่ายดอกขาทาที่กี่ปัด
พุ่นน่ะ เอาอึบ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ไว้เดี๋ยวอีกคลิปใหม่ยังสิมาสรุปยอดนะคะมื้ออื่นพุ่นละ มื้อนี้บ่แล้วค่ะได้2เที่ยวเที่ยวละ15สอบเนาะค่ะ โอ้ยพี่น้องเบิ่งลิโตนคนยก <laughs> มีตั้งแต่เหงาใหญ่ๆเนาะ อันหนึ่งสอง
โอ้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ น้องปอสวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ